แชะ แชะ ค่ะ มาแล้ว
วันนี้เราไปไหนกันคะ
ไปช้อปปิ้งค่ะ อุ๊ยอุ๊ยไม่ใช่ เราจะไปส่งมอบรถกันค่ะ นำทีมโดย IT Phone สวัสดีค่ะ แอดมินเฟิร์นนะคะ
สวัสดีครับเซลเอ็กเหมือนเดิมนะครับ
ค่ะวันนี้นะคะแอดมินเฟิร์นนะคะจะตามเซลเอ็กไปส่งมอบรถ ให้ลูกค้าที่อำเภอพันนานะคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ครับอำเภอพนานิคมครับนัดลูกค้าแล้วครับลูกค้าเกษตรกร เซ็นสัญญา1วันครับทำรถ1วัน3วันรับรถครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปในรถแล้วก็เราจะขับรถจาก ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครสำนักงานใหญ่นะคะ จนไปถึงอำเภอพันนานะคะ และก็อยากให้ลูกค้าได้เห็น สมรรถนะของรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยค่ะ ไปค่ะ
มาดูครับว่ามือสองเหมือนใหม่เกรด A นะครับ จะพาดู รถก่อนส่งมอบลูกค้านะครับเราก็ได้ตรวจเช็คทุกอย่างภาษีพรบประกัน เราจะให้ดูภายในภายนอกเครื่องนะครับก่อนส่งมอบลูกค้าเราได้ตรวจเช็ค
และนี่คือรถนะคะ ก่อนเราจะเอาไปส่งมอบนะคะ เราได้เช็คทุกๆอย่างมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เลยพาลูกค้าหรือว่าพาเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดูก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ดูไปทีละมุมเลยนะคะเดี๋ยว
จะให้ดูรอบคันนะครับ
ไล่ไปแบบช้าๆ เอาแบบรอบคันเลยค่ะ นี่คือภายในนะคะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะ เดี๋ยวเราไปขึ้นรถกันต่อเลยนะคะ ไปกันเลย ค่ะและตอนนี้นะคะเรากำลังเดินทางไปนะคะ
โอ้ระบบนี้คือ
เราเริ่มจากสำนักงานใหญ่นะคะ ที่ประเสริฐผล สกลนครเรานั่นเองนะคะ และตอนนี้นะคะจะให้กล้องไปที่หน้าปัดรถเราเลยค่ะ ค่ะสำหรับระบบแอร์นะคะ อยากจะบอกว่าแอร์พี่เขาเย็นมากตรงนี้เป็นที่ปรับอุณหภูมินะคะ แล้วก็หมุน นี่ตรงนี้ก็
ออโต้
ออโต้แล้วก็มีรูปรถนะคะ อาจจะเป็นปุ่มหมุนเวียนอากาศภายในรถใช่ไหมคะเซลเอ็ก
ใช่ครับ
โอเคค่ะ
มี ปุ่มล็อกความเร็ว
ปุ่มล็อกความเร็วนะคะ อยู่ที่พวงมาลัยนะคะ
ฟังก์ชันเยอะ
สำหรับหน้าจอนะคะ เป็นจอสัมผัสนะคะ นี่ค่ะเราก็สัมผัสได้เลย นี่ค่ะ เล่นให้ดูเลยค่ะ หมุนหมุนหมุน นี่ อ๋อ ลืมบอกไป หมุนตรงนี้ได้เลยนะคะ นี่นี่นี่
นี่
MAZDA 2รุ่นนี้นะคะ เขาให้ลูกเล่นมาเยอะมากเนี่ย ถ้าเราไม่อยากสัมผัสเรามากดตรงนี้ได้เลยนะคะ ปุ่ม home ของเรา ปุ่มกดกลับ กดปุ่ม home ค่ะ โอเคค่ะ ไม่ไปเลย นี่ค่ะ เราหมุนเอาค่ะ เวลาเราขับไปใช่ไหมคะ ข้างซ้ายเราไม่ต้องไปจับอะไร เราก็มาหมุนเลย แล้วก็อีกข้างหนึ่งเราก็จับพวงมาลัยรถ สำหรับขับไปคนเดียวนะคะ ดีไซน์ออกมาให้เราสะดวกสบายมากเลยค่ะสำหรับรุ่นนี้
การขับขี่นะครับก็ Mazda เป็นรถที่ช่วงล่างนิ่มมากนะครับผม อันนี้รถมือสองนะครับ เหมือนใหม่ นิ่มนะครับ
ลูกค้าของเราอยู่บ้านนาหัวบ่อนะคะ และเราก็มาเส้นคลองใหญ่กันนะคะ แล้วก็อยากให้ดูบรรยากาศเส้นคลองใหญ่นะคะว่า น้ำก็เต็มคลองนะคะ เดี๋ยวไปดูข้างๆเลยก็ได้ นี่ ข้าว สำหรับนะคะตอนนี้นะคะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะคะ บ้านลูกค้าอยู่นี่เองนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะแอดมินเฟิร์นนะคะจะไปสัมภาษณ์ลูกค้านะคะว่า ลูกค้าทำอาชีพอะไร ในการตัดสินใจซื้อรถกี่วันนะคะ ค่ะ และตรงนั้นนะคะจะเป็นเจล X นะคะ แล้วก็ลูกค้านะคะกำลังจะนั่งเซ็นสัญญากันนะคะ ส่วนรถปล่อยจะอยู่ตรงนี้นะคะ เดี๋ยว ค่ะ ไปหาสัมภาษณ์ก่อนเดี๋ยวตอนนี้นะคะแอดมินเฟิร์นนะคะกำลังจะสัมภาษณ์ลูกค้านะคะว่าลูกค้าทำอาชีพอะไรคะ
ก็ทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็ในการตัดสินใจที่จะซื้อรถกับทางร้านประเสริฐผลของเรากี่วันคะ
โอ้วันเดียวเลยค่ะวันเดียวเลยค่ะก็คือ
อ๋อวันเดียวก็ตัดสินใจโอเค
ค่ะ ดู เห็นในเพจแล้วก็เข้าไปดูเลยค่ะ
ค่ะรถทางร้านเราสวยไหมคะลูกค้า
สวยมากค่ะเหมือนเทียบมือหนึ่งเลยค่ะ
อ๋อค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และเราก็สัมภาษณ์ลูกค้าเสร็จแล้วนะคะ ที่แอดมินใส่แมสนะคะ เพราะว่าอยู่ที่คนเยอะนะคะ ก็เลยป้องกันไว้ก่อนนะคะ เราจะพามารอชมตอนมอบส่งรถนะคะ แต่ตอนนี้ ขอเวลาก่อนนะคะ ค่ะ และตอนนี้นะคะทางเซลล์เอ็กของเรานะคะกำลังจะส่งมอบรถให้กับลูกค้านะคะ ค่ะ บรรยากาศเดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันเลยนะคะ นี่คือบรรยากาศส่งมอบรถนะคะ นี่ก็ที่จับป้ายก็เป็นคุณพ่อนะคะ ฝั่งโน้นก็เป็นเซลล์เอ็กนะคะ ค่ะ และสุดท้ายนะคะแอดมินเฟิร์นนะคะ ขอขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะที่ <coughs> ไว้ใจทางร้านประเสริฐผลของเรานะคะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกไปรับรถที่ร้านทางร้านเรานะคะ จะมาส่งรถที่บ้านลูกค้าให้เองค่ะ ขอแค่ลูกค้านะคะ ได้ตัดสินใจเปิดใจให้กับทางร้านเรานะคะ ทางร้านเราก็บริการให้ลูกค้าอย่างเต็มที่เลยค่ะ อย่างเช่นตรงนี้นะคะเซลล์เอ็กเราก็นำมาส่งถึงบ้านลูกค้าเลยค่ะ วันนี้นะคะแอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ